สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ วันนี้เราอยากจะมาแชร์เทคนิควิธีการฮิวใจตัวเองยังไง เทรดหุ้นยังไงให้แฮปปี้ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบห้า นี้แล้วก็ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับเทคนิคของเราเราบอกไว้ก่อนว่าเป็นเทคนิคส่วนตัวของเราเท่านั้นที่เราอะลองผิดลองถูกมาด้วยตัวเอง แล้วก็จนค้นพบวิธีการว่าเออฉันจะลงทุนยังไง ฉันจะเทรดหุ้นยังไงให้แบบตัวฉันเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้แบบเป็นกังวลมากเกินไป ไม่ได้เครียดกับตลาดหุ้นมากเกินไป โดยเฉพาะในช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยเราแบบโดนเทลงมาเยอะมากๆนะคะ เกือบจะหลุด หนึ่งพันสามร้อย จุดมาแล้วค่ะทุกคน คือช่วงนี้เราก็ยอมรับแหละว่าเรากลับมาเริ่มต้นที่อัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นทุกวัน แต่บอกไว้ก่อนว่าเป็นเพียงการฝึกดูพฤติกรรมราคาอัปเดตทรงกราฟเท่านั้น ส่วนการซื้อขายใดๆเนี่ยอยู่ที่การลงทุนของแต่ละคนนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยจะวางแผนบริหารจัดการการลงทุนของตัวเองยังไง ไม่ใช่ว่าที่เรายกมาเป็นตัวอย่างทั้งหมดเนี่ยเราจะเข้าไปซื้อไปลงทุนเลย ไม่ใช่นะคะ อย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นเพียงการอัปเดตพฤติกรรมราคาและก็ดูทรงกราฟเท่านั้นเนาะ และตอนนี้นะคะเราก็อยากจะบอกข่าวดีทุกคนค่ะ หลังจากที่เราฮิวใจตัวเองได้ดีขึ้นมากแล้วเนี่ย เราก็ได้มีอีกหนึ่งช่อง YouTube ที่เราทำเป็นคลิปเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง เกี่ยวกับทางด้านการเงิน การลงทุน การดูแลสุขภาพใดๆเนี่ย เราได้ทำอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็คือช่อง The Growth Mindset ค่ะ อยากจะให้ทุกคนเข้าไปช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเราค่ะ สำหรับกฎของเราในการเทรดหุ้นยังไงให้แฮปปี้ให้มีความสุข ให้พอร์ตเราโต ให้เงินลงทุนในพอร์ตของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถามว่าการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นกังวลไหมก็ยอมรับแหละว่ามันกังวลแล้วก็เครียด ไม่ใช่ว่าไม่เครียดหรือไม่กังวลเลย แต่จะทำยังไงให้เราเนี่ยลงทุนแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความสุข มันอยากจะเก็บเงินออมเงินลงทุนไปเรื่อยๆ ในทุกวันในทุกๆเดือนในทุกๆปี มองพอร์ตเราโตขึ้นเรื่อยๆ มองทรัพย์สินของเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีนะ หลายคนที่เป็นมือใหม่อาจจะเป็นกังวล เมื่อก่อนเราเข้ามาในตลาดแรกๆเนี่ยเราก็เป็นกังวลเหมือนกัน ฉันติดดอย ฉันจะทำยังไง ฉันขาดทุน ฉันจะทำยังไง เงินที่ฉันนำมาลงทุนเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มมากขึ้นเลย มันมีแต่ลดลงลดลงเนี่ย ฉันจะทำยังไงนะคะ และแล้วเราก็ค้นพบวิธีการฮิวใจตัวเอง วิธีการทำยังไง ให้ตัวเองเนี่ยลงทุนแล้วมันมีความสุข ลงทุนแล้วมันไม่ได้เป็นกังวลอะไรมากมาย มันไม่ได้ทำให้เสียการเสียงานเลย สำหรับ ห้า ทริคเทรดหุ้นให้มีความสุขของเรา ข้อแรกก็คือพยายามหาคำตอบให้กับตัวเองก่อนว่าฉันลงทุนเพื่ออะไร ฉันต้องการอะไร ฉันต้องการความรวย ฉันต้องการความมั่งคั่ง ฉันต้องการเทรดหุ้น หรือเพียงแค่หาเงินใช้เงินไปวันๆ อันนี้ต้องตอบตัวเองลึกๆก่อนว่าต้องการอะไรกันแน่ในการที่เราอยากจะมาลงทุน ถ้าเรารู้คำตอบที่ชัดเจน เป้าหมายที่ชัดเจนของการลงทุนของเราแล้วเนี่ย เราจะมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายของเรา ความตั้งใจมุ่งมั่นของเราว่าการลงทุนของฉันมันเป็นแบบนี้นะ ฉันจะต้องทำอย่างนี้นะ เราจะค้นพบแล้วก็หาทางออกของเราได้โดยอัตโนมัติ อันเนี้ยจริงๆค่ะทุกคนถ้าเราแบบเออดึงดูดแต่เรื่องการลงทุนการเงินใดๆเนี่ยนี่แหละมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย มองเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนของตัวเองมากขึ้น แล้วก็เทคนิคข้อที่สองค่ะกำหนดจุดแหล่งหาความรู้การเรียนรู้แหล่งความรู้ให้มันชัดเจน แหล่งที่มาหาความรู้ในตลาดหุ้นเนี่ยตอนนี้นะคะมันมีเยอะมากๆ คือหลากหลายแพลตฟอร์ม หลากหลายโซเชียล แต่เราจะรับความรู้นั้นมาจากแหล่งไหนที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราดูแล้วเราอ่านแล้วเราเข้าใจ เราทำตามได้ แล้วเนี่ยมันคือสิ่งที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติจริงๆนะ อันเนี้ยสำหรับเราเรากำหนดแหล่งในการหาความรู้แล้วก็อบรมสัมมนาของเราเนี่ยที่ชัดเจนค่ะ ที่แน่ๆก็คือ หนึ่ง เราพูดบ่อยมาก ความรู้บนเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สอง ความรู้จากโบรกเกอร์ที่เราได้ไปเปิดบัญชีกับเขา โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ที่ Under Bank ที่เขาจดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย นี่แหละมันจะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่หลงกลกับมิจฉาชีพที่จะมาหลอกเราเปิดบัญชีที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเรากำหนดจุดที่เราจะเรียนรู้ที่ชัดเจนแล้วเนี่ยเราจะมุ่งเน้นไปที่ตรงส่วนนั้น เราจะไม่วอกแวกสำหรับเรานะ เราจะไม่หาแหล่งความรู้ที่มันแบบสเปะสปะสมากจนเกินไป คือมันเยอะเกินไปอ่ะไม่รู้จะรับรู้ข่าวสารที่ไหนดี อันเนี้ยลองกำหนดไว้ก่อน แหล่งความรู้แหล่งอบรมสัมมนามาจากแหล่งที่แน่นอนที่เรากำหนด และในแต่ละวันค่ะ เราพยายามที่จะดึงดูดอัปเดตข่าวสถานการณ์เกี่ยวกับตลาดหุ้นเกี่ยวกับเศรษฐกิจทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ตรงนี้เราจะกำหนดจุดที่ชัดเจนเลยว่าในทุกๆเช้าก่อนที่ฉันจะไปทำงาน ฉันจะอัปเดตข่าว หลักๆที่เราอัปเดตอยู่นะคะ ก็คือ Standard Wealth คือตอนเช้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราอะรับรู้ข่าวสารได้ดีมากๆ และในระหว่างวันพักเที่ยงหรือว่าเลิกงานเนี่ยเราก็จะมาอัปเดตข่าวใน ไอ จี หรือเว็บไซต์จากแหล่งที่เรากำหนดจุดที่แน่นอน และมันจะทำให้เรารู้สึกว่าข่าวกระแสใดๆที่มันออกมาเนี่ยมันทำอะไรฉันไม่ได้นะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ทริคข้อที่สามของเราก็คือการบริหารเงินลงทุนให้ดีให้แม่นยำ ตรงเนี้ยเราเข้าใจว่าแรกๆคนที่เป็นมือใหม่อาจจะยังสับสน การบริหารเงินทุนยังไงนะคะ ลองฝึกว่าเงินที่ฉันจะนำมาลงทุนในแต่ละวันในแต่ละเดือนน่ะ มันเป็นเงินเย็นจริงๆหรือเปล่า เงินเย็นที่รอได้ไหม บางคนแรกๆ เฮ้ย ฉันอยากจะได้กำไรอ่ะ เห็นเพื่อนบอกว่า เห็นคนนั้นบอกว่านำเงินมาลงทุนในตลาดหุ้นตอนเนี้ย ราคามันกำลังวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นเนี่ย ฉันนำเงินตรงส่วนเนี้ยมาลงทุนแล้วฉันจะได้กำไร คือบางครั้งอ่ะ ความโลภเนาะมันก็ไม่ได้เข้าใครออกใคร แล้วก็เราเป็นมือใหม่ด้วย ไม่ได้ศึกษาไม่ได้วางแผน ว่าเราจะต้องนำเงินตรงส่วนนั้นมาลงทุนยังไง และบางครั้งตลาดหุ้นอ่ะมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน มันเป็นอะไรที่มันเสี่ยงอยู่แล้วอ่ะเรานำเงินที่เราไม่ได้แบ่งเอาไว้ ไม่ใช่เป็นเงินเย็นจริงๆมาลงทุนอ่ะ ตรงเนี้ยเดือดร้อนนะคะ แล้วก็ไม่สบายใจด้วย เครียดด้วย แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะทิ้งตลาดหุ้นไปเลย ขาดโอกาสในการที่จะลงทุนในตลาดหุ้นต่อไปก็อาจจะเป็นได้ ตรงเนี้ยเรามองว่ามันเป็นอะไรที่ มันไม่มีความสุขเลยในการที่นำเงินที่ไม่ได้บริหารไม่ใช่เงินเย็นที่รอได้มาลงทุน และ เช่นกันค่ะ เราก็เคยเป็นแรกๆ แต่หลังจากนั้นเราพยายามที่จะจัดสรรเงินที่เป็นเงินเย็นจริงๆในแต่ละเดือนเนี่ยมาลงทุน พอร์ตหุ้นไทยเท่านี้ พอร์ตหุ้นอเมริกาเท่านี้ แบ่งมาเท่าไหร่ในแต่ละเดือนก็คือเท่านั้น อย่าวอกแวก พยายามปรับตัวเอง ตีตัวเองให้เข้ามาในกรอบ นำเงินที่มันเป็นเงินเย็นและรอได้จริงๆ ยอมรับความเสี่ยงตรงนั้นได้จริงๆเนี่ย และต้องยอมรับด้วยนะว่าการที่เรานำไปลงทุน ถึงแม้ว่าจะเป็นหุ้นพื้นฐานดี หุ้นมีปันผลก็ตาม และมันเจอข่าวโดนเทลงมาเนี่ย เงินในพอร์ตที่ฉันลงทุนไปอ่ะ ฉันยังยอมยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ได้ แล้วฉัน happy ถึงแม้ว่ามันจะโดนเทมา แต่ถ้าเราบริหารจัดการเงินลงทุนของเราเอาไว้อะ เงินสำรองเอาไว้เพื่อที่จะไปเก็บในตอนที่มันโดนโดนเทแล้วก็เจอข่าวร้ายมาเนี่ย ในราคาถูกๆเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ happy มากๆสำหรับเรานะคะ อันนี้ลองฝึกดูนะทุกคน คือเราแบบรู้สึกว่าตอนเนี้ยเราไม่ได้เป็นกังวลกับตลาดหุ้นไทยที่มันโดนเทมาหนัก หรือว่าเป็นกังวลกับหุ้นใหญ่หลายๆตัวที่มันโดนเทลงมาหนัก อะ ลงมาได้เลยยินดีมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการที่เรายินดีมากๆในการที่มันโดนเทเนี่ย เราจะต้องไปดูพื้นฐานธุรกิจของเขา ไปดูผลประกอบการของเขาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าราคาโดนเทลงมาหนักๆ แถมขาดทุนต่อเนื่องมาหลายปีแล้วเนี่ย อันเนี้ยเราไม่ยินดีนะ แต่ถ้าราคาโดนเทลงมาหนักๆ แล้วจบรอบลงมาต้นรอบ แต่ผลประกอบการดี รายได้ดี กำไรดี เอ้ย เติบโตมาเรื่อยๆเนี่ย อันเนี้ยเราโอเค มองหาดูดีๆ อย่าเพิ่งใจร้อนในการลงทุนนะคะ และที่สำคัญเงินเย็นรอได้ อดทนรอ อดทนรวยให้ราคามันขยับปรับขึ้นเราก็ค่อยทยอย take profit รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้จริงๆนะคะสำหรับตลาดหุ้นค่ะ ต่อมาค่ะ ทริคข้อที่สี่ เทคนิคข้อที่สี่ของเราก็คือการเลือกหุ้นดีเข้าพอร์ตสำหรับเราเรามีกฎเหล็กของเราอยู่แล้วนะคะสามข้อใครอยากลองนำไปปรับใช้ดูยินดีมากๆ แต่ถ้าลองนำไปใช้แล้วมันไม่เหมาะกับตัวเองมันไม่มันไม่เหมาะกับพอร์ตของตัวเองก็ ปล่อยมันไปค่ะ ทิ้งมันไป ลองหาวิธีการเทคนิคให้มันเข้ากับพอร์ตของตัวเอง ในแบบฉบับที่เราถนัดในแบบฉบับที่เรารู้สึกว่าเออมันโอเคสำหรับกฎเหล็กของเราเนาะเราพูดบ่อยเหมือนกันค่ะ หนึ่ง เป็นหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลบนดัชนีเซ็ตห้าสิบ เซ็ตร้อย แล้วก็เซ็ต เอช ดี เท่านั้น ใดๆเท่านั้นเราไม่วอกแวกตอนนี้เราฝึกมาจะเข้าปีที่สองแล้วที่เราพยายามปรับกฎเหล็กของเราแบบนี้มาเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่วอกแวกเลยเราไม่หนีห่างจากทั้งสามดัชนีนี้เลยแต่ทั้งสามดัชนีนี้ไม่ใช่ว่าเราจะเข้าไป ลงทุนไม่ใช่ว่าเราจะเข้าไปซื้อทุกๆตัวนะ บางครั้งอย่างที่บอกราคาได้ทุนได้จังหวะได้เราถึงจะเข้า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกฎเหล็กของเรา เพื่อเป็นการบอกเราว่าอย่าใจร้อนอย่านำเงินที่กู้ยืมมาลงทุนเด็ดขาด ถ้าคุณไม่มีเงินแต่ราคามันได้อะก็อย่าเข้า อันเนี้ยสำหรับเราเราตั้งกฎเหล็กเราไว้อย่างนี้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นหุ้นที่เราทำการบ้านไว้แล้วก็ตามค่ะ ต่อมาเทคนิคข้อที่ห้าค่ะทุกคนง่ายๆสำหรับเราก็คือต้องฝึกตั้งสติสมาธิอย่าใจร้อนกับการลงทุนในตลาดหุ้น ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นไทยหรือว่าตลาดหุ้นอเมริกาก็ตาม ยิ่งในช่วงนี้ตลาดหุ้นอเมริกาตลาดหุ้นต่างประเทศมันร้อนแรงอ่ะทุกคน โอ้โห ตัวที่มันเคยวิ่งขึ้นไปสูงๆอ่ะ มันโดนเทลงมาเยอะๆเนี่ย อย่าเพิ่งใจร้อนค่ะ ตั้งสติสักนิดนึง ก่อนที่เราจะนำไปซื้อเนี่ย ถามตัวเองก่อนว่าเงินในพอร์ตฉันเนี่ย รับความเสี่ยงได้ไหม เย็นพอรอได้หรือเปล่า ถ้ามันลงหนักกว่าที่เราเข้าไปซื้อล่ะ เราจะเป็นกังวลไหม เราจะเครียดหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย ถามตัวเองตั้งสติให้ดีก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน อันนี้บอกตัวเองด้วยนะคะ เราเป็นมนุษย์อะเนาะ บางครั้งความโลภ บางครั้งกิเลสมันก็เกิดขึ้นมาได้ ในระหว่างเนี้ยเราจะทำยังไง เราก็พยายามนะทุกคน คือเราพยายามฝึก เราอะเป็นคนใจร้อน แต่เราก็พยายามที่อยากจะฝึกให้ตัวเองเนี่ยมีสติ มีสมาธิให้มากขึ้นในการลงทุน ให้เวลามันทำงาน บางครั้งอะหุ้นพื้นฐานดีๆอะมันลงมาเยอะๆอะ เรามีเงินในพอร์ตเรา เออ เราเข้าไปลงทุน เราเข้าไปซื้ออะ มันไม่ได้ผิดนะสำหรับเรา แต่เราต้องให้เวลามันด้วย เวลามันขึ้นมา สำหรับสายเก็งกำไรนะ กำไรเท่านี้พอใจหรือยัง เอ้ย ทยอยออก ขึ้นมาอีก step หนึ่งพอใจไหม ออก อันเนี้ยสำหรับเรา เราจะออกเป็น step step แล้วมันรู้สึกสบายใจมากๆ จริงๆค่ะทุกคน และเราก็รู้สึกว่าฉันเก็บกำไรฉันตาม step ตาม step ตามแผนที่ฉันวางเอาไว้อะ ฉัน happy ฉันดีใจแล้ว พอแล้ว รอรอบใหม่ รอรอบที่มันร่วงลงมา ตรงเนี้ยเป็นตัวอย่างได้ดีมากๆ คือเราเพิ่งจะพบมานะคะ หุ้นต่างประเทศนี่แหละ เรายกตัวอย่างหุ้นอเมริกา หุ้น tech บนดัชนี NASDAQ คือตัวเนี้ยเราจ้องมานานแล้ว ก่อนหน้านั้นนะคะ ปีที่แล้วเนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างนะ มันลงมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ เราเข้าไปซื้อ แล้วเราก็วางแผนเอาไว้แล้วว่า มันขึ้นมาเท่าเนี้ย ได้กำไรเท่าเนี้ย เราทยอยออก เราทยอยออก เพราะว่าเราอ่ะเป็นมือใหม่ในการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ เรารู้สึกว่าพอมันขึ้นไปสูงสุดแล้วเนี่ย น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าเหรียญ มันเป็นไปตามเป้าที่ฉันวางเอาไว้แล้วอะ ฉันพอใจแล้วอะ ฉันได้กำไรแล้วในรอบนี้ และมันขึ้นไปอีกค่ะทุกคน ตรงนี้แหละเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราค่อยไปฝึกเป็นทักษะประสบการณ์ของเรา แต่ในวันเนี้ยที่เราเพิ่งจะเข้ามาในตลาดแรกๆเนี่ย เราได้กำไรเท่านี้ มันดีใจแล้ว มัน happy แล้วอะ แล้วต่อมารอรอบใหม่ สุดท้ายแล้วมันไปไม่ได้อะทุกคน ถ้าเรามีเส้นกั้นความโลภ ตีเส้นแนวรับแนวต้านเอาไว้เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าจุดไหนเราไม่ควรเข้า จุดไหนเราควรเข้า จุดไหนเราควรขาย ทยอย take ออก สำหรับสายเก็งกำไร เราเน้นย้ำบ่อยมากๆ แล้วก็ มันร่วงลงมาจริงๆอ่ะมันย่อลงมาย่อลงมาถึงแม้ว่าจะไม่เท่าแบบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญก็ตามแต่มันก็ขยับหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเรามาเก็บได้อีกรอบนึงแล้วมันวิ่งไปอีกอ่ะเราก็มาเก็บอีกรอบนึงอ่ะสี่รอบอ่ะสำหรับตัวนี้อ่ะเออเรารู้สึกว่าเราใช้เทคนิคทั้งห้าเทคนิคของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เรา happy และได้กำไรถึงแม้ว่าในระหว่างการมันจะขาดทุนแต่เราขาดทุนทิพย์และเราถือหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลไงและก็เป็นเงินเย็นรอได้ด้วยเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้เป็นกังวลกับข่าวกับกระแสหรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นโดนเทจบแล้วสำหรับห้าเทคนิคในการเทรดหุ้นยังไงให้เรา happy นะคะก็ลองนำเทคนิคของเราเนี่ยไปปรับใช้ดูนะสำหรับเราอ่ะเราเห็นผลไงแต่สำหรับคนอื่นๆบางคนมันอาจจะเหมาะหรือมันอาจจะไม่เหมาะก็อาจจะเป็นได้สามารถคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะและสำหรับวันนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ